MOTHRA ไคจูจากญี่ปุ่นที่ได้มามีบทบาทใน MonsterVerse สำหรับคนที่เป็นแฟนหนังก็อดซิลล่าก็ต้องรู้จัก MOTHRA ด้วยแน่นอน เพราะมันอยู่ค่ายเดียวกัน มีทั้งร่วมต่อสู้ด้วยกัน แล้วก็มีตีกันด้วย แต่ใน MonsterVerse ทั้งก็อดซิลล่าและ MOTHRA แม่งไม่ตีกันเลย แทบจะเป็นพันธมิตรกันโดยสมบูรณ์ จนคนแม่งจิ้นกันแล้วว่าขนาดไคจูมึงยังจิ้นเหรอเนี่ย ซึ่ง MOTHRA ของ MonsterVerse ปรากฏตัวครั้งแรกใน End Credit ของ Kong Skull Island มาในรูปแบบของภาพบนผนังถ้ำก็เป็นผีเสื้อยักษ์แล้วเกี่ยวกับก็อดซิลล่าด้วย ใครที่เป็นแฟนหนังก็อดซิลล่าก็น่าจะรู้ทันทีเลยนะ ว่าแม่ง MOTHRA แน่ๆ แล้วหลังจากที่รู้ว่า MOTHRA แม่งจะโผล่มาใน MonsterVerse อ่ะ ก็น่าจะตื่นเต้นกันน่าดู ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น และใน Godzilla King of the Monster MOTHRA ก็ได้ปรากฏตัวมาให้เราเห็นแบบตัวเป็นๆ ตั้งแต่ร่างหนอนยันร่างผีเสื้อเลย ซึ่งก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากเลยนะ เพราะทำให้มนุษย์รู้ว่าก็อดซิลล่าหลังโดน Oxygen Destroyer ไปอ่ะ มันยังไม่ตาย แต่แค่ไปพักฟื้นพลังเฉยๆ แล้วก็การพลีชีพของ MOTHRA ก็ทำให้ก็อดซิลล่าแม่งได้ร่าง Burning จนชนะกิโดรามาได้ด้วย ส่วนบทบาทที่เหลือก็มีช่วยหยุดการเคลื่อนไหวของกิโดราแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีสู้กับราดอนหรือโรแดนด้วย แต่คลิปนี้ผมขอเรียกว่าราดอนแล้วกัน มันเรียกง่ายกว่า ผลออกมาคือ MOTHRA ชนะครับ แต่ก็สะบักสะบอมเหมือนกัน เอาชนะโดยการเอาเหล็กในทิ่มไปที่ตัวราดอน โอ้โห แอบโหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ราดอนแม่งไม่ตายดิ หลังจากไอ้ก็อดซิลล่าภาคนี้จบไป MOTHRA ก็ได้มามีบทบาทอีกครั้งใน Godzilla Kong The New Empire ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าจะกลับมามีบทบาทในหนังภาคนี้ แล้วทำให้ MOTHRA เป็นไคจูตัวที่สองถัดจากก็อดซิลล่าที่เป็นไคจูจากญี่ปุ่น แล้วมีบทบาทในหนัง MonsterVerse มากกว่าหนึ่งเรื่อง แล้วผมเคยได้ยินมานะ ว่าถ้าเอา MOTHRA กลับมาไม่ได้ด้วยปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็จะใช้ไคจูอีกตัวหนึ่งแทน ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ตัวเนี้ย แต่สำหรับผมก็ดีแล้วล่ะที่เอา MOTHRA มาได้ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบตัวนี้นะ แต่ถ้าพูดถึงไคจูที่เป็นมิตรกับก็อดซิลล่ากับมนุษย์ที่สุดอ่ะ ก็ต้อง MOTHRA เท่านั้นแหละ ซึ่งบทบาทของ MOTHRA ในหนังภาคนี้ก็มาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเรียกงี้ดีกว่าเท่ดี ที่ทำให้ก็อดซิลล่ากับคองยอมร่วมมือกันเพื่อต่อกรกับพวกสกาคิง แต่มันมีจุดที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือไอ้ฉากเนี่ยสรุป MOTHRA มันมายังไงนะ ใครรู้ก็ช่วยเมนบอกด้วยนะครับ ตอนดูผมก็งงมากเลยว่ามันมาได้ยังไง เพราะฉากเนี่ยแม่งโคตรแฟนตาซีเลย แล้วก็ตัวละครเจียอีกนิดเดียวก็โชบิจินแล้วว่าถ้ามีแฝดนี่คือใช่เลย แล้วก็ฉากนี้ขอพูดหน่อยนะ แม่งใช้สูตรเดียวกับมาเวลเป๊ะเลย คือภาพในตัวอย่างกับภาพในหนังมันจะไม่เหมือนกัน แล้วในตัวอย่างเป็นไงรู้ไหมแม่งลบ MOTHRA ออกเลยแค่ก็อดกับคอง แต่พอไปดูหนังจริงๆ อ้าวมึงหลอกกูนี่หว่า แม่งเหมือนมาเวลเลยครับ คือหลอกเราเหมือนกันเลย ส่วนบทบาทที่เหลือก็มีมาช่วยสู้กับพวกสกายคิงนิดหน่อยแค่นั้นแหละครับ ส่วนตอนจบดูเหมือนว่า MOTHRA จะอยู่ใน Hollow Earth ต่อนะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน ใครที่รู้เพิ่มเติมก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ มาพูดถึงดีไซน์กันดีกว่าครับ ไม่สิ ต้องบอกว่าเปรียบเทียบดีไซน์ของ MOTHRA กันดีกว่าครับ ระหว่าง MOTHRA ของโตโฮกับของ MonsterVerse มาดูร่างหนอนกันก่อนเลย นี่ โอเค อันนี้ถือว่ายังไม่ต่างมาก มันยังมีความเหมือนกันอยู่ ตรงที่เป็นหนอนสีน้ำตาลและมีลำตัวเป็นปล้องเหมือนกัน แต่จุดที่ต่างกันมีอยู่สองจุดใหญ่ๆครับ อย่างแรกคือหัว หัวของ MOTHRA โตโฮนี่คือใหญ่มาก ใหญ่เกินตัวไปเยอะเลย ส่วนหัวของ MOTHRA MonsterVerse ก็พอดีครับ ไม่ใหญ่หรือเล็กจนเกินไป อย่างที่สองคือ MOTHRA ของโตโฮอ่ะมันจะคลานพื้นตลอดเวลาใช่ไหม แต่ MOTHRA ของ MonsterVerse อ่ะเหมือนกับมันจะทำตัวตั้งตรงตลอดเวลาเลย คือเราไม่เห็นมันคลานพื้นเลยอ่ะ ในด้านของความสามารถก็มีพลังกายภาพกับพ่นใยได้ แค่นี้แหละครับสำหรับ MOTHRA ร่างหนอน ไปดูร่างผีเสื้อกันดีกว่า นี่ครับผม แม่งต่างกันสุดๆไปเลย เหมือนเครื่องบินโดยสารกับเครื่องบินเจ็ตอะโอเค มาดูกันสิว่าแม่งต่างกันตรงไหนบ้าง MOTHRA ของโตโฮจะมีลักษณะอ้วน สั้น ป้อมครับ มีปีกแบบผีเสื้อปกติเลย แล้วก็มีขนทั้งตัว ส่วน MOTHRA MonsterVerse ก็ตามที่เห็นครับ เรียกได้ว่ามีต้นแบบมาจากแมลงหลายชนิดเลย มีเหล็กในแบบผึ้งหรือตัวต่อ แขนที่เหมือนกับตั๊กแตนตำข้าว ปีกที่เหมือนกับแมงปอผสมกับปีกของผีเสื้อกลางคืน ส่วนหัวและลำตัวก็มาจากผีเสื้อกลางคืนเช่นกัน แล้วก็มีขนปกคลุมทั้งตัว แต่ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะ MOTHRA ใน The New Empire อ่ะ ผมว่าขนมันดูฟูฟ่องมากกว่าใน King of Monster อีกนะ ไม่แปลกแล้วครับ ใน King of Monster มีทั้งฝนทั้งพายุ ขนมันจะเปียกก็ไม่แปลกใช่ไหม โอเคกลับเข้าเรื่องหลังจากที่อธิบายไปแล้วก็จะเห็นนะครับว่า MOTHRA ของ MonsterVerse อ่ะมันจะมีลำตัวที่เพรียวบางกว่า MOTHRA ของโตโฮ ปีกก็จะมีความใหญ่แล้วก็เรียวยาวมากกว่าด้วย แล้ว MOTHRA ของโตโฮก็จะไม่มีเหล็กใน แถมขาดูทำอะไรไม่ค่อยได้ด้วย ต่างจาก MOTHRA ของ MonsterVerse ที่มีเหล็กใน แล้วขามันดูเหมือนแขนมากเลย แล้วดูเหมือนจะใช้ในการต่อสู้ได้ด้วย ส่วนพลังความสามารถของ MOTHRA ร่างผีเสื้อ มันมีอะไรบ้างวะ ขอนึกแป๊บ โอเค นึกออกแล้ว MOTHRA ของโตโฮนี่ต่อสู้ระยะประชิดได้นิดหน่อย ปล่อย beam ได้แล้วก็ปล่อยละอองผงเพื่อใช้โจมตีได้ ส่วน MOTHRA ของ MonsterVerse แม้จะยิง beam หรือว่าปล่อยผงละอองไม่ได้ แต่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดได้มากกว่า MOTHRA ของโตโฮ ความสามารถนอกนั้นก็คือสามารถพ่นใยได้เหมือนกับร่างหนอน แล้วก็เปล่งแสงได้ แล้วก็มีเหล็กในแค่นี้แหละ ก็ถึงแม้รูปร่างมันจะต่างกันขนาดไหน แต่ทั้งสองตัวเนี่ยมันก็คือ MOTHRA ที่เรารู้จักแหละครับ มันคือไคจูที่เป็นมิตรที่สุดที่เรารู้จักกันนี่แหละ แม้ว่าดีไซน์ MOTHRA ของ MonsterVerse อ่ะมันจะต่างจากของโตโฮมากแค่ไหน แต่ผมว่าดีไซน์มันก็ไม่ได้แย่นะ ติดแค่ปีกมันใหญ่ไปหน่อยเท่านั้นเอง นอกนั้นคือไม่มีอะไรติครับ และก็สุดท้ายขอพูดถึงความสัมพันธ์ของ MOTHRA กับก็อดซิลล่า ของโตโฮกับ MonsterVerse กันดีกว่า มาเริ่มจาก MonsterVerse กันก่อนเลยดีกว่า MOTHRA ถือว่าเป็นพันธมิตรเพียงหนึ่งเดียวของก็อดซิลล่าเลยก็ว่าได้ ไม่นับคองนะ ทั้งคู่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน เรียกได้เลยว่า MOTHRA เป็นไททันเพียงตัวเดียวใน MonsterVerse ที่ก็อดซิลล่าไม่มองเป็นศัตรู คือ สองตัวเนี่ยไม่มีเหตุผลที่ต้องตีกันเลยด้วยซ้ำ ส่วนทางฝั่งโตโฮ เนื่องจากก็อดซิลล่ามันมีหลายเวอร์ชั่น ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็มีหลากหลายเช่นกัน มีทั้งแบบร่วมมือกันและแบบสู้กันเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะไปทางสู้กันเองซะมากกว่า ถึงขั้นฆ่ากันให้ตายกันไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ คิดดู ความสัมพันธ์ของ MOTHRA ทั้งสองตัวที่มีต่อก็อดซิลล่านี่คือแบบต่างกันคนละโยชน์เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ MOTHRA กันบ้าง ชอบหรือเปล่า ก็เมนมาได้นะครับ แล้วถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ